เออ้้ดสืแงงคกยป็นที่ว่าเป็นข่าวเศร้าข่าวเล้งข่าวสวยทุกอย่างอยู่ในนี้สบายดีทุกคนสบายดี w ค to k p Chanel วันนี้ก็อยู่โรงแรัตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวนะตอนนี้8โมงเขิน ไม้กหน้าดาวอยู่บนนอนเดียวก็ยังไม่ได้ววกินขา้าวน้ำตากระตือเ๋ยจะไปกินข,ข้าวของข้าวกันห้าน,นี่ก็เป็นห้านที่ว่าขครของกินอาหารตามสั่งนะทุกคนเราื่อว่าโอเคเลยนะทุกคนมาเที่ยวองมากินอนะ่ะเนี๋ยห้านทางหน้าก็เลยนะเขาเอิ้นว่าซีแง่คอกหัวง้านข้าวอาหารตามสั่งจะอยู่ฝ้าครัวมือเนาะ กินคนเดียวนะวันนี้เนาะกินแล้วก็จิไปหาไม้กำนันเาวานะทุกคนเดวมันจะมีห้านมีเกี๊ยวอยวนซ้ายมือนี่เนาะมีเป็ดแต่กบจะกินขานะ้ขาวเนาะข้าวพอได้ลงท้องลายวันและว,วันนี้จะกินขา้าวห้านนี่นะทุกคนมาเที่ยวก็ต้องมากินแหละส่วนใหแขกท่องเที่ยวก็มากมากินไปสร้างอาหารน ก็ไปส้างของเนไก่ทุกคนขาของนไก่ขาองเนไก่ตลาดมืดะ้นักท่องเที่ยวมันกินได้หลัะราคาจะบอแพงนะทุกคนคือว่าเป็นราคาทั่วไปที่มีกระชือกันถ้าเขาไปกินโซนท่องเที่ยวอยู่ในตลาดมืดเองก็แพงกว่านะ ลังพวกเราจะกลับวันที่13นะทุกคนจองบินรถไฟได้วันพุธกลับวันพุธวันที่13เมื่อนี้กะบุบ๊ได้รอใส่เลยเนาะนอนอย่างเดียวตืว่นมาจากเท้าแล้วชิไปหานาดาวกับไม้เนาะเขาจะยู่บ่าทากบน่าก็ชิไปอัพโหลดวิดีโอเนาะบัวในีแบบไปตาดแบบมือไอแห้ง แลยก็นอนแจ้งเองเนาะก็เลยตื่นค่ำรอานขับรถไปใช้เวลาหาสิาทีจากตัวเมืองไปฮอตาลลกลับเข้ามาจะหาสิาทีแลวก็พากันนั่งจนแบบจนแจ้งเลยก็เลยแบบนอนปัดผ่านถ่นายนเนาะวันนี้กับนี้ถทาคอนเทนอย่างมิต่ไทยตอนค่ำ่างเดียว อันนี้ก็ยังาอาหารนะทุกคนข้าวมันไก่น่าช่วยกรหมูะเพราะว่าไก่เขาต้มกินแล้วก็ชิไปปานะทุกคนไปฟาดดิมาแล้วทุกคนอันนี้ข้าวมันไก่นะเป็นชื่ว่าเป็นข้าวเศร้าข้าวแรงข้าวสวยทุกอย่างอยู่ในนี้ <c oughs> ไลลุนเมกาใช้ช <c oughs> ีวิตตอนคำแสนสวยนอนเราก็กินกอนนะทุกคนจ้าฮ่่าาฮ่่าฮ่ and mm -hmm. กินยีมานอนทุกคนกินเบ็ดละเรียบร้อยเลยเดี๋ยวกันจะออกไปหาแม่าดาวตอนนั้นแมน่าดาวกำลังมาเลยเรายอดถ่ายอยู่โตน้ำอยู่ไม่ใชอากาศกนะัถือว่าโอเคนะทุกคนอากาศด,ดีแขกช่วงนี้อยากวาตายตายจ่ายเงินกันนะกิน,นะนข้าวมันไก่เมื่อกี้จานละหนึ่งชุดห้ายูดอลลาร์นะทุกคน คั้ไลาเป็นบาทก็ห้าสิบสองบาทราคายูโรก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวกบขับรถไปต่อกันอันนี้วัดวิสุนก็เขาจะเหตุงามดีเนาะเดี๋ยวซูซายมือ ตะก,กี้นี่มีเห่ออยู่เดีย๋ยวอาจจะเป็นย้อนว่าบุญองค์ศาเนาะตอนนี้เหลือแต่ดอกไฟนะต้องอาามาเน<ม>าะเคือประยูงสองคนไปรยูงกับทีมงานรองพระบาทผู้จัดการ วันนี้เขาชิปปิตอนะทุกคนโอ้ลืมใส่หมวกเลยเนี่มนเมาป่ะกิมนมาจากแก้วกินจาบแก้วเมาบินย่าสูบกระหอยน้ำชิ้นให้กับให้มได้อีกมาเนบอลสาธารณะ,ะมากินโฮกาเดินนะทุกคนโฮกาเดนเขากินโรเซ่าสาบแก้วเขาเมาแอันนี้นาะตอนกลางคืนก็เต็มเลยทุกคนบ่าเบอร์ เจวนี้นะเดี๋ยวไปเนานะเดี๋ยวขาอใไปอีกห้านหนึ่งก่อนหพาทุกคนไปเนาะฝนตกเว้เนาะฝนตกยิบมยิบเลยทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะทุกคนตลาดมืดก็ถือว่าปิดละเดี๋ยวเจ้าก็เก็บเครื่องออกเลยเนาะทุกคนกรถก็กลายไปได้เนาะช่วงสิบโมง อาวคือว่าหาวนอนแหละกินเบียร์แล้วม่นอนกินเบียร์แะไรอย่างนอนมนต่างนมนอนนอนอาันี้แม่นตลาดมือนทุกคนน่าจะเอาไปดีชั Works ้นหนึ่งเราไปเจอกันอยู <S <S <t un> <t un> ่ห้างเนาะ ตอนสิบโมงเพิ่งจะปิดนะทุกคนน่าจะปิดตอนประมาณส 10, 10ิบสิบโมงประมาณนี้เนวะลารถทรายรถรถเท้านี่ว่าทราย or. บอดอกระบะยางรถเท้าที่โอ้ยได้อยู oh, ่รถทรายกิ่งกันกิ่งที่มันหวัวเมื่อวานนี่เนานะเมืองเขาิดตาดเลยกิ่งหน้ากิ่งหน้า Sai sang để sài bơi bóng bơi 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 ai xong bơm bơi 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 กิงหลังโอ้ยอยางมันอะไน,นะซื่อๆเฮียว,ว <c oughs> ยางเฮียวซื่อๆน้ปงไปไปลมเยียบยามันเจ็บซิ่อๆว่วให้ลมเลนะ่อยเนาะทุกคนเดี๋ยวตลาดมือดอันนี้เขาก็เก็บเครื่องเนาะเก็บเครื่องอนาะหารจะมีมองไวนะ้เนาะทุกคนผู้ใดมาเลาะตลาดมืดก็ต้องมาก่อนสิบโมงเนาะทุกคนคคแต่อยู่นี่เขาเจ้าก็ยังนั่งกินเบียร์อยู่ได้หนึ่ร้านแดงนี้ทุกคนอยู่นี่อยู่ไหน จะโบมีฝุกซองเนาะขเขาจ้าจะโบ้เปิดเพลงแล้วก็นั่งกินได้จำได้ครับเจ้าก็ปิดไฟ,ไฟไลายอะ่ะยังมีคนนั่งอยู่เนาะอยู่ในเดยวตลาดกลางคืนยูนีอยู่ในห้องนี้กับปิดแล้วเนาะสี่มงคลรถต,ตุกตุกรถจัมโบ้เอียงสกายลับยูนีเต็มเนาะทุกคนหรือว่าใช้เขากดแอปกไอ็ได้เนาะ จะไปอีกห้างหนึง่งอันนี้ก็เป็นอีกห้างหนึ่งกลางคืนนะทุกคนใกล้ตลาดน้อยมัมงนางซิวพอกลับลืมมาหนิเนาะมานเนะเาะเอาไว้มื่ออื่นใช่เมื่ออื่นมื่ออื่นโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอยูห้างน,นะทุกคนเอามาห้างนี้เนาะทุกคนเนาะอีห้งางหนึ่งเอาเนาะทุกคนมาตามใจมันได้าวซีเนาะ วันนี้พวกเขากะออกมาเนาะทุกคนเมาปะเมาไปหั่นกินเบปซี่เนาะเมาเบปซี่เขากินเบียร์เขได้อะเหรอเขากินได้แต่ชาขี้อ๋อแมนเดี๋ยวพวกเขาจะไปกินกรีนชี่เนาะทุกคนเดี๋ยวจะไปต่อไม่ไม่เขากินกรีนชีเอาก็ดีตัวกินชาเดี๋เอ้านี่ว่าเ่อกีเสื้อแดงคืออะไรดิไอ้ก้อนมันต้องขุมทุกคนเดียวโอ้โ เดี๋ยวครับปัยตอนะทุกคนมันคเนี่ยมันคเยอนาวนี่เยักดเนียวนะเอาวดเนียวอันนี้เาปตอนะทุกคนชิปันั่งชิว เป็นยางนโอ้ยเี่ยว้อ่าไปนะไปนะทุกคนปวดแล้วปวดแล้วตีเจบแล้วเจี๊ยบเจย้ยาวนี่กินต่อนะมีตวอคนพอมือายมอน้าดาวทำเออเมื้อี้เลยจติัทุกคนเดียวไปเจอกัน่คนนะนั่งตอนะทุกคนเป็นใคยนแจก เกือบเยอะเกือบเยอะเลยเติมถุงอ้าอุ้ยเนาะอะไรก็ลืมจับไม้มาอือจับให้นลยให้เต็มให้เลยไม้กินเบียร์ก็ได้นะทุกคนกินได้เมื่อนี้ไปใส่มาเนี่ยมื่อนี้ไปอ่พามีวสิพาร์กไปลองเหงืแล้แล้วไปก่อนแล้วไปลองแล้วก็เลยนั่งแคมคอง ลกำลังเกมแ่อนไข่ย่างอ้อมยูตูอุปมาแหละคือไม่คุ้มพอไปออมมาแล้วก็เออสุดท้ายก็คือพอโชว์ปูกายเนี่ยเสร็จเสร็จหายก็ตอ้าวนอนอยู่นอนนอนอยู่อ่อนอยู่อ่ะมันอ่อนอยู่อ่ะอนพวกขึ้นโอนเลยบอกหอยกูราะว่านอนอยู่นอนผ่อนายอะไรพวอนี้แล้วเขาก็ไปกินกันแล้ม่ต้องถ่ายคลิปว่าถ่ายในหนึ่งเซฟไว้ได้เขาเซฟนาทีบอเอาไปต่อเซฟเอาเนี่ย ล้วไปใส่ต่อแล้วก็ไปห้าเบียร์ไปบาร์อไปบาร์ตัวที่หนึ่งไปไปที่หนึ่งแล้วกันที่สองที่สองแล้วไอไปเจออายไปเจอที่สองที่สอง๋อโอเคที่สามไปยืนตัวเมื่อกี้นี่อ่ที่สามเมื่อกี้นี่ไม่กินแบบซีเขนาดเขากินแบบซีเขายังมาแบบซีกินนี่ใส่กับช่วงเพราะว่าน้ำวิเศษมันอยู่ในนี้ชอบกินเบียร์และช่วง นะกินเบียร์มาแล้วมากิน mm. ีแล้วสวอางแล้วก็แจ้งอีกอโบแจ้งมือนะสุพิ t h ยนันเองโบมือบพไปใรามือใชนอนวะอุตส่าห์เขาอุตส่าห์ตื่นไปไมอนี้อือ้คิดว่าสิพาไปปิ่นภูสี่เจ้อกมื้ออื่นก่อนซะบ่เครียดเอ๋อตื่นโบหู้เมื่อตอนไอ้ฮู้เมื่อตอน2:00นอือแล้วก็นอนต่อเมื่อไงต้องบอพุทธา วิธีรีบก่อนเลยบอกตากื่อมาทุกคนคิมนี่กันสิเหมือนซ้อมหนึ่เลยก่อนไอ<ห><ะ>้ผัดไอ้ผัดตื่นไปกินข้าวหม็นไก่คนเดียวแล้วข้าวหม็นไก่แซวผ้านี่ไปแซ้วแล้วก็จึงไปหามายครับนาด,ดาวนาด,ดาวยังปาร์ตี้แบบดไม่กินปิง้งจีนหรอมือน,นี้เนาะมือนี้ไม่กินปิ้งจีนไม่กลิ่นปิ้งจีนเออได้คลิปต่อดีอ๋อคลิปต่อมาได้คลิปอีกบอปิดคลิปเลยเฮ้ยมาทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสำเนียงน,น้องเจโกนแล้วเจอกันคลิปหน,าน้าเบ๊ายบายบ๊ายบายตี๋ล่ะบ๊ายบายนั่ไถ่อ่ะเขาก็จะกคนวมาแต่งหน้าอาตุ๊กใจเหมือห่วยบ๊ายบายน้องเจโกนอย่าลืมไปเบิ่งนซองไม้นะเมืเ่องวันนี้เฮิตมากอีกหนึ่งเลยเดี๋ยวกับกลับไปไเบี่ยงเียังตัดคลิปผ่านลงเลยนะทุกคนไมชแนลโอเคอย่าลืมเพลงใหม้ด้วยเพลงใหม่นะคนบอกคนเคยไปฟังให้เนยังบล็อตหมื่นเลยโอเคนะมีเบิร์นกิ๊บสามพัน ก็ดีแหละเด้สามพันตายคนคุณ่ะเบิ่งเบิ่งก่อนเด้อยังไม่ได้เช็คล่าสุดขอเบิ่งก่อนเดี๋ยวใส่ให้เบิ่งให้ทุกคนไปเบิงซองไอ้กบโลมาขึ้นซองให้นไหมเอาก็ขึ้นจ้ะเราจะเพลินนี่มา My Channel มา Channel YouTube ทุกคน M I A D Channel นี่เราเพลงล่าสุดของค่ะมิลลิกรซิบปะบ่มี เบิร์แพงน้าให้เราได้คิดอยู่เป็นอย่างคือโบเห็นลีกสิทเพลงเพลงกับเหวี่ยวีเกนะดีแล้วโบเห็นลีกสิทชิ้นอ่ะเขาจเงอในเปิดเลยเยอะเลยไหยอ๋อซีพองฝ่ายวิวเลยซีวันจตมื่อละพันแตโอเคพันตายคนเบิ่งนอุ่ได้สามพันแปดค่ะโอเคเจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายไปเบิ่งนน้องว่ามาเห็นอย่างเนี้ยแน่บายเด็กคนเจอกันคลิปหน้า